จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายจะคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่า
จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตาย จะคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหน ไม่ว่าเมื่อไรฉันรักเธอ ขอบพระคุณเสียงปรบมือจากมหาเศรษฐีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีพี่น้องด้านหน้าเวทีทุกๆท่านอย่างเป็นทางการแล้วกันครับสามชั่วโมงโดยประมาณต่อจากนี้เป็นหน้าที่ส่งมอบความสุขกับพวกเราทีมงานไทยรถแห่ครับวันนี้แล้วก็ในค่ำคืนนี้ครับอยู่กันยาวๆไปถึงเวลาประมาณตีสองอีกหลากหลายทีมงานที่พร้อมที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันอนุโมทนาบุญกับทางพ่อนาคบอลนะครับ และนี้ก็ในช่วงบรรยากาศช่วงแรกๆครับผลงานเพลงช้าๆจากพวกเราทีมงานแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับผมส่งต่ออีกสักหนึ่งผลงานเพลงเก่าๆของศิลปินชาวโคราชสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับจากพี่แสนนากาสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะคิดถึงเธอแล้วกันครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวได้สนุกสนานกัน แน่นอนนะครับ
ใจคนไม่แน่นอน มันยอกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉันสับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพำเพ้อ ถึงเธอทุกคำเช้า เคยลองหักห้ามใจก็ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทุกวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ก็ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกินเกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้